ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกและก็แฟนๆช่อง สูตรเด่นพารวยครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้ก็เป็น สูตรที่เป็นสูตรใหม่นะครับแต่ก็เดินดีนะครับเข้ามาแล้วก็ยี่สิบแปดงวดก็มีผิดอยู่สองงวดนะครับก็น่าติดตามนะครับ สูตรนี้ก็ทำง่ายๆนะครับก็ ตัวเลขของเราก็ไม่เยอะนะครับก็น่าติดตามนะ เลยเอามาให้สมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ครับทุกสูตรทุก คลิปก็มีการพลาดได้นะครับตัวเลขเราก็คำนวณออกมาจากตัวเลขที่ออกมานะครับก็มีเข้าไม่หลุดธรรมดานะครับก็ สมาชิกก็ ก่อนจะลงทุนก็ต้องใช้ การพิจารณาหรือไม่ก็ดูให้แน่นอนซะก่อนเนาะเพื่อความมั่นใจ นะครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับคำเตือนนะครับ ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทุกสูตรก็มีการผิดพลาดนะครับ ก็ว่าไปตามตัวเลขที่ออกมาหรือก็ จะเข้าบ้างหลุดบ้างก็ธรรมดาเนาะ แต่สูตรนี้ก็เพื่อความมั่นใจนะครับก็เลยเอามาให้สมาชิกเอาไปเป็นแนวทางนะครับ มาดูกันเลยนะครับวิธีบวกลบคูณหารนะครับตัวเลขของผมก็ทำไม่ยากในสูตรนะ ทำง่ายๆนะครับ เลขที่ออกมานะครับศูนย์ สาม เจ็ดล่างเก้าห้านะครับเราเอาห้านะครับห้ามาวางตรงนี้นะครับห้าแล้วก็บวกหกทุกครั้งนะหกคงที่นะครับ หกนี้ต้องบวกทุกครั้งนะครับต้องบวกหกทุกครั้งนะครับหก บวกหกทุกครั้งนะครับ หกคงที่นะครับเสร็จออกมาแล้วก็ได้หนึ่งนะครับหนึ่งแล้วก็ลดแต้มลงเป็นศูนย์นะครับหนึ่งแล้วก็ศูนย์ หนึ่งบวกห้าคงที่นะครับห้านี่ก็เป็นห้าคงที่นะครับได้เท่าไรครับหนึ่งบวกหก ห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับหก เจ็ด แปดนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาคือ เจ็ด หก หนึ่งล่างห้า เจ็ดนะครับเราเข้าที่ เข้าที่หนึ่ง หกนะครับ ปากกาก็ นะ ใหญ่เกินนะ ครับ ก็ เข้าไปที่หก หนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ เจ็ด หก หนึ่งล่างห้า เก้าแล้วก็เอาเจ็ดมาวางนะครับเจ็ดบวกหกคงที่เหมือนเดิมนะครับได้เท่าไหร่ครับได้สามกับสองนะครับสามบวกห้าครับ แปด เก้า ศูนย์นะครับแปด เก้า ศูนย์ตัวเลขที่ออกมานะครับ สอง ห้า แปดล่างแปด สองนะครับเราเข้าที่ สองเข้าที่แปดนะครับ เข้าที่แปดสองนะครับ เข้ามาแล้วก็หลายงวดนะครับก็น่าติดตามนะครับ แล้วมาดูกันต่อนะครับดูกันต่อครับสองนะครับ สองแล้วก็มาวางตรงนี้แล้วบวกหกคงที่เหมือนเดิมนะครับได้แปดกับเจ็ดนะครับ แปด บวกห้าได้สามสี่ห้านะครับตัวเลขที่ออกมานะครับ สอง สาม ห้าล่างแปด สามนะครับเราเข้าที่แปด สามนะครับ เข้าที่แปด สามนะครับ ปากกาไม่ติดนะครับ เรามาดูต่อนะครับ ดูต่อนะครับสามนะครับ สามนายกมาไว้ตรงนี้นะครับแล้วบวกหกคงที่เหมือนเดิมนะครับเราก็ได้เก้ากับแปดนะครับ เก้าบวกห้าได้สี่ ห้า หก ตัวเลขที่ออกมานะครับ เลขที่ออกมาศูนย์ หก แปดล่างสาม หกนะครับเราเข้าที่หก แปดนะครับ หก แปดครับ แล้วต่อมานะครับ ต่อมาก็ หกนะครับ หกยกมาวางไว้แล้วก็บวกหกคงที่เหมือนเดิมนะครับ คงที่แล้วก็ได้มาเท่าไหร่ครับ หกบวกหกได้สองกับหนึ่งนะครับลดแต้มลงเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็สองบวกห้าได้เจ็ด แปด เก้างวดที่แล้วนะครับเจ็ด แปด เก้าตัวเลขของเราที่ออกมานะครับ หนึ่ง ห้า เก้าล่างเก้า สองนะครับ เลขของเราเข้าที่เก้า สองนะครับ แล้วมาดูงวดนี้นะครับงวดนี้ของเราก็เข้ามาอ่า เหมือนเดิมนะครับสองนะครับสองก็บวกหกคงที่เหมือนเดิมนะครับได้แปดกับเจ็ดนะครับ แปดบวกห้าได้สาม สี่ ห้านะครับจับคู่นะครับ จับคู่งวดนี้จะเดินต่อหรือจะหลุดนะครับก็ให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ ของเราก็จับคู่ออกมาก็ได้ดังนี้นะครับสาม แปด สาม เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด ห้า แปด ห้า เจ็ดนะครับเลขหกชุดนะครับก็ให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ น่าจะเป็นล่างมากกว่านะครับ หรือไงนะ ก็ให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางแล้วก็พิจารณาดูก่อนจะลงทุนนะครับ ก็ตัวเลขก็คำนวณตามสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดธรรมดานะครับแต่สูตรนี้ก็ผมมั่นใจนะครับ อย่างน้อยก็ มาหนึ่งชุดนะครับหกชุดไม่น่าจะมากเกินไปนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับสวัสดีครับ